I love you ฉันก็ส่งให้มายิ่งใหญ่กับเธอหัวใจมันให้เธอ all day and night ให้เธอมานะนานที่รักใจ แต่แค่เธอแต่ก็จะขอความรักเธอ
สุดยอดมาก
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องเก่งด้วยนะครับ
พี่ชอบท่าน้องมากเลย
สุดยอด
เขาจะมีจังหวะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ
ดีดีดี ใช่ใช่ แล้วสังเกตว่าตอนรอบแรกที่น้องเอาขึ้นมาโชว์ตอนนั้นมี
น่ารัก
ad-lib ด้วย ใช่ไหมก็ไม่คิดเผื่อใจคนนี้
นี่แหละครับอนาคตของชาติ
ครับ ดีครับน้อง
นี่พ่อแม่น้องใช่ไหมครับ
ไหนครับ
นี่
โอเคก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลูกเก่งมากเลยครับโอ้โหสุดยอดครับเมื่อกี้ดูลีลาของน้องไปแล้วเป็นเอกลักษณ์มากคราวนี้ผมอยากมาดูเอกลักษณ์ของทั้ง6คนนี้บ้างนะครับ
ใช่ครับ เริ่มที่ใครก่อนดี
เริ่มที่ใครก่อนดีครับ
อ๋อ ใครนะครับ
ไม่ต้องอะไรนะครับเสื้อส้มนี่แหละครับเสื้อส้มครับไม่ต้องอะไรนี่แหละครับ นะครับ รักเธอ24ชั่วโมง
เอาเดี๋ยวเอาไมค์ให้เขาก่อน
รักเธอ24ชั่วโมงร้องด้วยเต้นด้วยได้ไหม ได้ เดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อนว่ามีรางวัลนะใครเต้นดีสุดนี่มีรางวัลนะ เอานะครับพร้อมยังครับ เอาครับ
One.
1 2 3ไป
รักเธอคนนี้24ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you กินวันนอนอะไรอะไรยังไงก็เจอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครในใจข้างในฉันมีแต่ของก็คือเธอ
โอ้โห โอ้ สุดยอด
สุดยอด
สุดยอดครับ โอ้โห
ร้องก็เป๊ะท่าเต้นก็เป๊ะ
ถามก่อนอายไหม นี่